แอบพากย์มังงะ เต็มใจนำเสนอ มหายุทธเซียนหนึ่งกระบี่ อ่านได้ก่อนใครที่เพจ แปลอะไรนะครับ ตอนที่สี่ ยาย กล้าเลือกคู่มั่นให้น้องสาวข้าได้ทุเรศเช่นนี้ เจ้านั่นแหละที่ต้องคุกเข่าลง ติง ฟิว เฮ้อ เป็นไปไม่ได้ ทำไมกำปั้นของเจ้าถึงได้ทรงพลังขนาดนี้ เจ้า เจ้ามันอ่อนแอเกินไป ข้าละอายในตัวเจ้าจริงๆลงนรกไปซะ หยุดการกระทำของเจ้าลงซะ นี่ เย่ชวน เจ้าสังหารผู้อาวุโส เจ้าคิดก่อกบฏ ต่อตระกูลงั้นหรือ เอ๊ะพี่ชายทิ้งหนูไว้ที่นี่แล้วพี่หนีไปเถอะ ไม่มีอะไร ข้าชักรู้สึกอยากจะก่อกบฏขึ้นมาจริงๆแล้วสิ ว่าไง ผู้อาวุโสใหญ่ก็อยากสู้กับข้าด้วยงั้นหรือ คู่ต่อสู้ของเจ้า คือข้า เอ๊ะ เย่หลาง เจ้าสามารถมาถึงอาณาจักรชี ได้โดยใช้เวลาเพียงไม่กี่วันเองงั้นหรือ โอ้ คาดไม่ถึงเลยว่าเย่หลางจะมาถึงอาณาจักรชีได้ไวขนาดนี้ ใช่ ความเร็วในการบ่มเพาะนี้เรียกว่าเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ของตระกูลเย่เลยก็ว่าได้ ไม่หรอกไม่หรอก ในการเข้าถึงอาณาจักรชีข้ายังใช้เวลานานไปหน่อย เรียกว่าช้าเลยก็ว่าได้ เนื่องจากไม่มีใครคิดจะสู้ ข้าขอตัวก่อน เสียเวลา ผู้อาวุโสใหญ่ ปล่อยเขาไปก่อนเถอะ ในไม่ช้าข้าก็จะเข้าสู่อาณาจักรยูชี ถ้าหากทำอะไรเขาตอนนี้ข้ากลัวว่าคนอื่นจะเข้าใจผิดว่าข้ากลัว ก็เลยรีบจำกัดเขาเพราะจะได้ ทำให้เขาหมดหนทางสู้ <laughs> เจ้าโง่ ที่ข้ายังปล่อยเจ้าไป ให้เจ้ามีชีวิตต่อเพราะในตอนนี้เจ้ายังมีประโยชน์ต่อข้าอยู่ไงล่ะ ต่อกันตอนที่ห้ากันนะครับ พี่ชาย พวกเขากล่าวว่าเย่หลาง มันเป็นอาณาจักรฉีระดับหกแล้วหรือ อะไร ลิงเอ๋อกังวลว่าพี่ชายไม่สามารถเอาชนะเขาได้งั้นเหรอ ในใจของลิงเอ๋อพี่ชายแข็งแกร่งที่สุดในโลกเลย ลิงเอ๋อรู้ว่าที่พี่ชายกับเย่หลาง ต้องการตำแหน่งทายาทก็เพราะ ต้องการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในมือเพื่อใช้ในการรักษาโรคของลิงเอ๋อ แต่ว่า <laughs> เจ้าจงจำไว้เจ้าน่ะเป็นน้องชายของพี่นะ เจ้าไม่ใช่ภาระ และพี่จะต้องรักษาโรคของเจ้าได้อย่างแน่นอน พี่จะทำให้เจ้าได้แต่งงานอย่างมีความสุข ฮือไม่เอา ข้าไม่แต่งงานข้าชอบพี่ชาย ของข้าคนเดียวเท่านั้น ท่านเคยบอกว่ามีอาณาจักรร่างกายสีทองซ่อนอยู่ ระหว่างอาณาจักรชี และอาณาจักรยูชี ใช่ อาณาจักรร่างสีทองฝึกฝนเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งทางร่างกายเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า นี่คืออาณาจักรที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ ติง ตูม อืมสมแล้วที่เป็นร่างเต๋าโดยธรรมชาตินี่มันสัตว์ประหลาดชัดๆไม่ใช่เพียงแค่ร่างกายสีทอง แต่ยังสามารถดึงดูด วิสัยทัศน์สวรรค์และโลกได้ แต่ในตอนนี้เจ้าไม่ควรมีชื่อเสียงมากเกินไป วิสัยทัศน์ของสวรรค์และโลกขอขอบคุณพระเจ้าที่ดูแลตระกูลเย่ และเย่หยาง เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วข้าเพิ่งผ่านวิสัยทัศน์สวรรค์และโลก แล้วนี่มันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งยังไงหรือ ถ้าไม่ใช่ข้าจะมีใครที่มีความสามารถในการทำให้เกิดวิสัยทัศน์สวรรค์และโลกได้เฮ้ยด้วยพลังในตอนนี้ข้าสามารถต่อสู้กับอาณาจักรยูฉีได้ด้วยตัวคนเดียวและไม่มีแรงกดดันใดๆอืมข้ามีวิธีตามธรรมชาติแต่เจ้ากลับไม่มีอะไรเลยไม่มีทางที่จะนำผู้คนเข้ามาและข้าไม่สามารถทำอะไรได้ให้ตายเถอะดูเหมือนว่าหลังจากอาณาจัดการกับเย่หลางได้สำเร็จข้าคงต้องรีบไปที่เมืองหลวงจักรวรรดิสักทีจบตอนแล้วนะครับอ่านผิดติดขัดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับผม
กด ซับสไครบ์ กระดิ่งด้วยนะครับ